สวัสดีครับ กลางวันอยู่คนเดียว นะฮะไม่ได้ออกไปไหนช่วงโควิดนะครับ ก็ ตื่นมาอาบน้ำ แปรงฟัน ล้างหน้ายังไม่อาบน้ำ หาอะไรกินก่อนนะครับ ก็ อยู่คนเดียวก็หาอะไรในตู้เย็นกินนะฮะวันนี้จะพาไปดูว่า คนแบบ ปกติจะมีคนทำอาหารให้กินฮะ แต่เขาไปทำงาน ถ้าอยู่คนเดียวทำอาหารไม่เป็นเราทำอะไรง่ายๆกินนะฮะอะไรมีในตู้เย็นเราก็จะทำนะฮะ วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะฮะสำหรับคนที่อยู่หออยู่คอนโดนะฮะแนะนำง่ายๆเลยนะฮะไม่ยากไม่ยาก สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นอย่างผมก็ทำอาหารไม่เป็นนะฮะก็ทำง่ายๆกินง่ายๆไม่ต้องอะไรยากนะฮะดูในตู้เย็นก่อนวันนี้มีอะไร นะฮะมันก็จะมี มีหมูมีปลานะฮะปลาเขาเรียกปลาอะไรปลาเข็มหรือปลา
ส่วนของคุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษายังคงมาทำงานตามปกติค่ะ
หลด อะไรนี่นะแต่เอาเราทำง่ายๆดีกว่านะฮะ เราเป็นหมูเนี่ยทำ
ขณะที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาอย่างนายบรรจบพิสุทธิพันธ์
หมูทอดฮะหมูหมักทอดนี่ นะฮะ แล้วไข่ดาวสัก2 ฟองโอเคไหมฮะ
และเป็นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนก็เปิดเผยนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยต้องหยุดเรียนอีก1 วัน
เดี๋ยวเรามาดูหมูก่อนนะฮะ ดูหมูก่อน
เพื่อให้นักเรียนรวมถึงผู้ปกครองได้ผ่อนคลายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็แน่นอนว่าไปกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็กนักเรียนค่ะ
นะฮะ นี่หมูนะฮะ
ส่วนครูรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาก็ไม่ได้มีปัญหาค่ะทุกคนตอนนี้มีกำลังใจที่ดี
เราก็ มัน ฟรีซไว้นะฮะมันฟรีซไว้เรา
ค่ะ
ก็ต้อง
แต่ว่าโรงเรียนก็ดำเนินการ
เวฟ ละลายน้ำแข็งก่อนนะฮะ ง่ายๆครับอยู่พ่อบ้านนะฮะเป็นพ่อบ้านนะฮะทำอะไรกินง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไร ยากนะฮะประหยัดฮะยุคโควิดนะฮะกินไม่ถึงหลัก40 บาทด้วยซ้ำครับวันนี้ เวฟน้ำแข็งละลายครับเราได้เอาหมูมาหมักซอสนะฮะ หมักซอสแล้วก็
นะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนพร้อมอยู่แล้วกับเรื่อง
หมัก พวกน้ำปลาอะไรไม่ต้องทำอะไรยากฮะกินง่ายๆกินข้าวสวยวันนี้พอดีหุงข้าวไว้แล้วนี่หุงข้าวไว้แล้ว โหร้อนๆเลย แต่ผมมีแบบผมชอบกินนะผมชอบกินพวกกระเทียมพวก หอมพวกอะไรเงี้ย ผมก็จะ เอามาพอข้าวสุกแล้วเราก็ดึงนะฮะดึงอันนี้ออกนะฮะ
ก็มาให้กำลังใจ เราโดยตลอดนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็โทรเข้ามา
โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน
ให้กำลังใจตลอด
ก่อนอื่นเลยนะฮะ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ช่วยเหลือ
ตั้งกระทะ นะฮะ
นะครับให้กำลังใจ
แต่จากคลิปที่เราเห็นนี้คือต้องไปสร้างความตื่นตกใจตื่นกลัวให้กับใครหลายคนนะคะบางคนถึงขั้นคาดการณ์ว่าโอ้โหผอ.
เดี๋ยวเราเอาไข่มาเตรียมไว้ดีกว่านะฮะเอาไข่
ชักปืนขึ้นมาแบบนี้จะกราดยิงใครไหมรวมถึงกระทั่งจะยิงตัวเองด้วยหรือไม่และที่เป็นสถานศึกษาแบบนี้แต่เรื่องนี้เองรองผอ.ก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าอยากจะชี้แจงคลิปที่ว่านี้เพราะว่าผอ.เนี่ยคือเขาไม่ได้มีการชักปืนออกมาแต่อย่างใด
มาเตรียมไว้ นะครับ เนี่ยอยู่ บ้านอยู่คอนโดฮะอยู่คอนโด สำหรับคนที่อยู่คอนโดคนเดียวนะทำ
แต่ว่าวานนี้ที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเพียงแค่การปลดกระดุมเสื้อแล้วก็โชว์อาวุธปืนเท่านั้น
คนที่ทำกับข้าวไม่เป็นแล้วไม่อยากออกไปไหนแล้วอยากประหยัดประหยัดนะฮะแนะนำเลยฮะไม่ต้องอะไรมากมายครับผม ง่ายๆ
ตอนนี้หลายคนสอบถามมาถึงเรื่องของผอ.อยู่ยังไงสภาพจิตใจเป็นอย่างไร รองผอ.ก็ชี้แจงว่าตอนนี้เนี่ยทราบว่าอยู่กับครอบครัวแล้ว
นะฮะ
แล้วก็สภาพจิตใจก็อาจจะดีขึ้นด้วย
ไข่ดาว 2 ฟอง
แต่ก็ต้องแยกเรื่องนะคะ เพราะว่าคดีความอย่าลืมไปพ่อแม่ของน้องนักเรียนหญิงม.3
ก่อนอื่นเลยเราก่อนจะทอดหมู
เนี่ยก็ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วด้วยค่ะ
ถ้าอยากประหยัดน้ำมันนะฮะทอดไข่ดาวก่อนนะฮะอันนี้ง่ายๆสำหรับผมนะฮะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของมาตรการเราชนะนะครับคือจะมีอยู่ 3 กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แต่ไม่แนะนำฮะเขาให้แนะนำให้ใช้น้ำมันครั้งเดียวแต่เราแบบประหยัดไงทำรอบเดียว
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เงินจะโอนเข้ามาด้วยนะครับลองไปตรวจเช็คดูได้
คือทอดไข่ดาวก่อน เพราะไข่ดาวเราไม่ได้หมัก น้ำปลาไม่ได้หมักซอสไม่ได้หมักอะไรครับ
กับกลุ่มที่ 2ก็คือกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังแล้วก็
เราก็ทอดไข่ดาวก่อนนะฮะ
ค่ะ
ยืนยันตัวตนไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะตอนที่ใช้
ใช่
อยู่แบบประหยัดประหยัดครับผม
คนละครึ่ง หรือว่าเราเที่ยวด้วยกันก็ตามกลุ่มนี้เงินจะเข้าวันที่18กุมภาพันธ์แต่วันนี้เป็นวันที่คุณสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าที่ฉันลุ้นอยู่ว่าฉันได้สิทธิ์ไปเนี่ยได้หรือไม่ได้
ไม่ต้องออกไปซื้อข้าวข้างนอกครับไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะฮะ เปลืองน้ำมันรถแล้วก็ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับโควิดด้วยเราอยู่ยุคประหยัดเรามีกระทะไฟฟ้าในคอนโดนะฮะ
วิธีเข้าไปเช็คก็คือเข้าไปที่ www.raochana.com นะครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่าเราชนะเลยนะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีปุ่มให้กดสีน้ำเงินเขียนว่าตรวจสอบสถานะพอกดเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นหน้านี้เลยคุณผู้ชมก็กรอกนะ
ไว้ในหอนะฮะแนะนำเลย แล้วก็ตั้งไว้ เราก็เตรียมจานไว้นะครับ
หมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลักชื่อนามสกุลอะไรกรอกไปตามนั้นแหละนะครับพอกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะโชว์ผลขึ้นมาว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์
เดี๋ยวเราจะทอดไข่ดาวก่อนผมจะกินไข่ดาว 2ฟองนะฮะ ไข่ดาว2 ฟอง เตรียมถ้วยไว้ใส่ข้าว
ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ใจเย็นๆอย่าเพิ่งร้องไห้
ผมชอบกิ นข้าวในถ้วยนะฮะมันสะดวกดีมันง่ายนะครับ
เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์สามารถเข้ามาที่เว็บนี้อีกครั้งหนึ่งเขาจะมีปุ่ม
ข้าวสุกพอดีเลย
ยื่นขอทบทวนสิทธิ์พอกดยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็จะเอาข้อมูลไปคัดกรองใหม่แล้วพอคัดกรองใหม่รอบนี้ถ้าหากว่าผลออกมาว่ายืนยันเหมือนเดิมคือคุณไม่ได้รับสิทธิ์กรุณาทำใจคุณหมดสิทธิ์แล้วไม่มียื่นทบทวนสิทธิ์รอบ2รอบ3แต่ถ้าทบทวนสิทธิ์แล้วปรากฏว่าได้ก็คือได้นะครับคือการตรวจสอบว่าเราจะได้
ปึ๊บ อ้าว หมูนะฮะหมู เราก็ได้มาแล้วเราก็เอามา ใส่ถ้วยนิดนึงนะฮะ เอาหมดเลยแล้วกันไม่หมดนะนิดเดียวพอเพราะเรากินมื้อเดียว
สิทธิ์หรือไม่อันเนี้ยที่บอกว่าเริ่มตรวจสอบได้วันนี้เฉพาะกลุ่มคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ไม่ได้ต้องไป
นะครับ
ลงทะเบียนเพิ่ม
ค่ะ
ข้อมูลเนี่ยเขาจะคัดเองเลยถ้าคุณได้วันนี้เข้าไปตรวจสอบดูก็จะมี
นะนี่แหละมาเนี่ยเดี๋ยวมันต้องซื้อใหม่มันจะหมดพอดีอ่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ก็จะไม่มี
ผมต้องไปซื้อตลาดตอนเย็นอยู่แล้วนะฮะ
นะครับแต่ในส่วนของกลุ่มแรกคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้เงินจะเข้าเลยแล้วก็กลุ่มที่3 คือกลุ่มที่ไม่ใช่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เราก็จะหมักไว้ก่อนนะฮะก็จะมีง่ายๆเลยฮะน้ำปลา
ไม่ได้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วย
เนี่ยมันจะหมักได้รสเค็มนะฮะมันจะได้ไม่จืด
วันนั้นต้องมาเข้าเว็บทะเบียนใหม่เนี่ยผลยังไม่ออกวันนี้ถ้าเข้าไปแล้วไม่มีชื่อคุณก็ไม่ได้ผลตาม
อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะฮะผมชอบกินซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะฮะหมักเข้าไปเลยเทเข้าไปไม่ต้องเยอะนะครับประมาณ
สำหรับกลุ่มที่ไม่ใช่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นคนที่มีเป๋าตัง หรือเป็นคนที่ไปลงทะเบียนก็ตามเงินของคุณจะเข้าครั้งแรกวัน
อย่างละ 2ช้อนชานะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ผงชูรสนะครับผงรสดีนะฮะ
พฤหัสบดีที่ 18 กุมภาพันธ์
ทำให้เนื้ออร่อยขึ้นนะฮะ
งวดแรกจะได้ 2,000 บาท
ไม่ต้องสนใจนะว่า
หลังจากนั้นงวดต่อไปจะได้งวดละ 1,000 บาทไปจนครบ
ใครจะกินหรือไม่กินเรา
7,000 บาท
กินนานๆทีเรายังเป็น
และอย่าไปเชื่อข่าวลือที่ว่าเงินจะต้องใช้หมดภายในสัปดาห์ที่ได้รับไม่จริงคุณจะยังไม่ใช้ก็ได้หรือจะใช้เลยก็ได้
แบบวัยรุ่นอยู่กินไปเถอะครับ นะฮะ คลุกเลยนะฮะคลุกเลยแล้วก็ทิ้งไว้เราจะได้ทอดไข่ดาวก่อน
จนถึง 31 พฤษภาคมถ้า 31 พฤษภาคมแล้ว
นะครับ ปกติตอนเย็นเนี่ย
เงินวงเงิน 7,000 ของคุณเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่
ก็จะมี แฟนทำกับข้าวให้กินฮะเขาทำกับข้าวเก่งมากเลย
แล้วคุณยังไม่ใช้ถึงตอนนั้นมันจะฟาวศูนย์สลายหายไปครับ
ทำไก่นึ่งทำเจียวฮ้อนทำอาหารอีสานทำอาหาร
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่บอกว่าอยากจะชนะบ้างแต่ว่าไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
ไทยอาหารฝรั่ง ก็ทำได้หมดอ่ะ
ใจเย็นๆนะคะรอวันที่
แต่ผมทำอาหารไม่เป็นไงเราก็กินง่าย
15 กุมภาพันธ์เดินทางมาที่ธนาคารของภาครัฐได้เลยเดี๋ยวก็จะมีการเปิดระบบแบบลงทะเบียนเป็นแบบจะมีพนักงานเนี่ยคอยลงทะเบียนให้เลยแล้วก็จะได้รับบัตรเราชนะมาส่วนเรื่องของรายละเอียดในการใช้บัตรเราชนะเดี๋ยวเราติดตามกันด้วย
นี่เราก็หมักไว้แค่นี้ มา หมักไว้แค่นี้ ล้างมือเราทอดไข่ดาวก่อน นี่น้ำมันเดือดพอดีเลย นะฮะ ทอดไข่ดาวก่อน นะฮะ
ส่วนคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้เงินเข้าแล้วสามารถใช้ได้แล้วด้วยต้องบอกว่าโครงการนี้เข้ารอบนี้พิเศษเพราะว่าสามารถไปจ่ายค่ารถแท็กซี่ได้
มาเช็ดมือ ปึ๊บ ไม่ คนที่ทำอาหารไม่เป็นฮะแค่นี้ง่ายๆฮะ
ใช่ครับ
3ล้อถีบก็จ่ายได้รถมอเตอร์ไซค์ก็จ่ายได้ด้วยเหมือนกัน
ตั้งน้ำมันให้ร้อนแค่นั้นเอง
ใช่เรือก็ได้นะขนส่งสาธารณะใช้ได้หมด
แนะนำนะฮะซื้อกระทะเทฟลอนนะฮะทุกวันนี้ไม่แพงนะฮะไม่กี่ร้อยนะฮะกระทะเทฟลอนนะฮะ
ครู่เดียวช่วงหน้ามาดูกรณีของนายเสี่ยโป้กันหน่อยต้องบอกว่านี่คือชื่อจริงเขานะเปลี่ยนชื่อใหม่นายเสี่ยโป้เมื่อวานนี้
ตอกเลยสองอัน ไม่ต้องไปทำอะไรฮะ
ล่าสุด
ไม่ต้องไป โอ้ยกระเด็น
แม่นะบอกว่าโดนข่มขู่บ้างว่าจะหนีก็ตาม
มือบางทีมือโดนน้ำเลยกระเด็นนะฮะ
สันทนะเองก็บอกว่ามีการจัดฉากด้วยแต่ว่าล่าสุดเองก็นำตัวนายเสี่ยโป้ไปฝากขังพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
นี่ฮะง่ายๆนะฮะไข่ดาว ปึ๊บเห็นไหม
คนที่ชอบดื่มกาแฟแบบ
เห็นไหมครับ เราก็เคลียร์มันหน่อยไม่ให้ เคลียร์ขอบมันหน่อยนะฮะเราไม่ต้องไปยุ่งมันเลย เพราะกระทะเทฟลอนมันจะไม่ทำให้อาหารติดกระทะนะครับ นี่ฮะ คนสำหรับคนอยู่คอนโดนะฮะพ่อบ้านนะฮะ หรือนักศึกษานะฮะ หรือคนทำงานนะที่ทำอาหารไม่เป็นนะฮะอย่างง่ายๆเราอย่าไปคิดเยอะนะฮะ กะเพราที่เราทำไม่เป็นเราก็ไม่ต้องทำ เสียของเสียวัตถุดิบเปล่าๆ ที่เราซื้อไว้นี่แค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับผมนะผมจะชอบไข่ดาวหน้าไม่สุก นะ โอเคเราได้แล้วนะฮะ ได้แล้วนะฮะ เราก็ตักขึ้นมาเลยปิดกระทะก่อนปึ๊บ
ชีวภาพ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
นี่ฮะเราก็ตักแค่นั้นเองเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลย
โพลีแอร์พลัส
นะฮะ
ปุ๋ยคุณภาพ
ไม่ยากนะฮะไม่ยากนะฮะ
กิ่ง ที่เกษตรกรเลือกใช้
นี่ฮะ
ปุ๋ยน้ำ
ปึ๊บนี่แล้วตักพักไว้ในจานเห็นไหมไข่ไม่แตกด้วย
บริษัทอากริยูเนียนจำกัด
ไข่ไม่แตกด้วย นี่ นะฮะ
02-228-0455
เราก็ได้แล้ว นี่นะฮะนี่หมูหมักต่อไปเราก็ทำการทอดหมูนะฮะ ทอดหมูน้ำมันเดิมได้เลยนะฮะใช้ครั้งเดียว เพราะว่าไข่มัน
สองทาง
ไม่ได้ แช่อะไรไง มันไม่เหม็น นะประหยัดด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่มีตังก็ไม่ต้องก็ได้นะฮะใช้อีกรอบหนึ่ง
กรณีของนายเสี่ยโป้อานนท์เนี่ยนะครับความคืบหน้าล่าสุดก็คือทางตำรวจเนี่ย
เรารอให้มันเดือดอีกรอบหนึ่ง
ตัวไป
แล้วเทหมูลงไปเลยนะฮะเทหมูลงไปเลย
แต่ว่ายังมีเรื่องที่ยังต้องสอบปากคำ รวบรวมพยานหลักฐานต่ออีกถ้าหากว่า
ถ้ากินอย่างนี้จืดไหม สำหรับผมนะ
ไม่ฝากขังเนี่ยแน่นอนแล้วก็ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะเพราะกลัวว่าแกจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
สำหรับตัวผมเองนะ บางคนเขาจะทำน้ำจิ้มทำน้ำพริกพริกผงอะไรเงี้ย แต่ผมก็ชอบเอาพริกคลุกข้าว
ทีนี้จังหวะที่นำตัวเสี่ยโป้เนี่ยออกมาจะไปขึ้นรถเพื่อจะไปฝากขังต่อศาลเสี่ยโป้ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าถูกข่มขู่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าจะตาย
ที่ขาดไม่ได้เลยคือกระเทียม ผมก็ชอบกินกระเทียมกระเทียมมันดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะมันทำให้ เลือด ลมเนี่ยเดินดีนะฮะแล้วก็ดีต่อสมองด้วยนะฮะดีต่อร่างกายเป็นสมุนไพรไทยนะครับ
ไปดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึงครับพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามได้คุมตัวนายเสี่ยโป้โป้อานนท์
เดี๋ยวผมจะทำดูว่าผมกินยังไงนะฮะผมจะคลุกข้าวกินเงี้ย
ผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดฐานโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนัน
นะฮะ โอเคน้ำมันเดือดแล้วเราก็เทหมูลงไปเลยเททั้งหมดเลยนะฮะ
สมคบกันให้มีการเล่นการพนันและความผิดฐานฟอกเงิน โดยล่าสุดตำรวจทั้งหมด 13
โอเค
ไปขอศาลอาญาพิจารณาฝากขังชั่วคราวผลัดแรกพร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับเนื่องจากว่ายังจำเป็นต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมและเกรงว่าหากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอื่นได้
เกลี่ยหน่อยนะฮะเกลี่ยหน่อย นะฮะเกลี่ยหน่อย นี่ ก็ทิ้งไว้เลยนะฮะ ทิ้งไว้เลยเราก็ปรับไฟไว้
ขึ้นรถเนี่ยนายเสี่ยโป้ได้
ปรับไฟลดลงมาหน่อยฮะเพราะเราจะ
ตนเองโดนกลั่นแกล้ง
ให้มันสุกเรื่อยๆให้มันสุกเองนะฮะ
ไป ฟ้องใหม่
เราก็ปล่อยไว้เลย
และมีคนมาถามตนว่าจะอยู่
จังหวะที่เรารอให้หมูสุกนะฮะ
ซึ่ง
จังหวะที่เรารอให้หมูสุก
จะให้มีการเปิดเผยสำนวนคดีออกมาและเชื่อมั่นว่าศาลจะให้ความเมตตากับตนเอง
เราก็ตักข้าวเพื่อทำออกมาคลุก นะฮะ กิน
ส่วนที่เมื่อวานนี้คุณสันทนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้มีอิทธิพลทางตะวันออกเป็นตัวใหญ่อยู่เยอะ
ประมาณเช้าตอนเช้ากินประมาณผมจะกินประมาณ 2 ทัพพีทัพพีครึ่งนี่ฮะ 2 ทัพพีนะฮะแค่นี้
ทำไมไม่ไปจัดการคนนั้นมาจัดการหมาตัวเล็กๆอย่างเสี่ยโป้ทำไมเรื่องนี้เสี่ยโป้ก็บอกว่าเคย
โอเคตักข้าวไว้ แล้วเราก็พอได้ข้าวแล้วนะฮะ
ไปบอกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว
เราก็มาคลุก
แต่ว่าเบอร์ที่ติดต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่เบอร์จริง
ผมก็ใช้น้ำปลานะฮะน้ำปลาเทลงไป
ขณะที่พันตำรวจเอกสุวัฒน์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบปรามก็บอกว่า
นะฮะน้ำปลาเทลงไป นะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ต้องหา 13 คนเนี่ยมีการแยกสอบนะครับ
อุ้ยเทไปบอกโอเคกำลังดีนะครับ
โดยผลการสอบสวนของนายเสี่ยโป้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่จะไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดว่าให้การว่าอย่างไร
หมูแล้วก็หันไปดูมันนิดหนึ่งนะฮะ เขี่ยๆมันไป นะฮะให้มันสุกเองนะฮะปล่อยให้เขาสุกเองนะครับไม่ยาก
รับสารภาพหรือปฏิเสธหรือให้การภาคเศษเพราะมองว่าจะกระทบต่อสำนวนคดีและการเคารพสอบสวนด้วย
ถ้าเราทำอาหารเป็นเราอย่าไป ใส่นู่นใส่นี่เยอะนะฮะเดี๋ยวมันจะเสียของแล้วมันจะกินไม่ได้นะครับ
แต่ยืนยันว่าการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจน
แล้วเราใส่ซีอิ๊วขาวนะฮะผมชอบกินซีอิ๊วขาวมันจะได้มีรสชาติ
ไม่ได้กลั่นแกล้งใครส่วนที่คุณสันทนะเข้ามาขอเยี่ยมเสี่ยโป้แล้วก็เปิดเผยข้อมูลถึงผู้มีอิทธิพลในภาคตะวันออกนั้น
แล้วผมชอบกินรสจัดนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะพริกผงคลุกเข้าไปเลยคลุกกับข้าว
ส่วนตัวยังไม่เห็นข้อมูลที่คุณสันทนะอ้างถึงแต่ถ้าเป็นการให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดอยู่แล้วลองฟังเสียงดูครับ
นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยผมกินเงี้ยเผ็ดๆคลุกเข้าไป
ตามพยานหลักฐานอยู่แล้ว
นี่ นะฮะ
ครับ เมื่อมีการร้องทุกข์ตรวจสอบข้อมูลมีพยานหลักฐานก็ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย
แล้วผมก็คลุกงี้เลย
ส่วน
ปึ๊บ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 
ใครจะมองว่าไงก็ต้องแล้วแต่ที่ท่านผบ.เรียนให้ทราบแล้วแต่คนจะมองแต่ต้องทำตามพยานหลักฐานอยู่แล้ว
นี่ฮะคลุกงี้ ยังไม่พอนะฮะ ผมชอบกินกระเทียมนี่
เสือตอนนี้ครับมีข้อมูลเรื่องเกี่ยวข้องกับบ่อน
กระเทียมมันดี
มากมายเป็นใคร
อร่อยด้วย
มันก่อนหน้านี้มีชื่อ
ดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะ
มีเสือเกี่ยว
เราก็ปอกกระเทียมนะฮะ
ระยองในคดี นี้ยังไม่มีกระทบตรงนั้นครับ
ง่ายๆฮะเข้าบ้านอยู่บ้านคนเดียวทำได้เลย นี่นะเราก็ปอก
เอาคดีเก่ามาฟ้องใหม่แล้วก็
ออกปุ๊บ
ถามผมว่าจะอยู่หรือตาย
เราไม่ต้องเปลืองตังค์ฮะมื้อนี้ประมาณเท่าไหร่ไข่ฟองละ5 บาท2 ฟองก็10 บาทข้าวหุงเองครับฟรี หมูก็ประมาณขีด 2 ขีดนะฮะ ประมาณ20 บาท ไปใช้4 คนละครึ่งด้วยนี่กระเทียมผมตัดใส่ข้าวเลยนะ
เมื่อวานนี้ที่คุณสันทนะบอกว่ามันเป็นการ
ตัดใส่ข้าวเลย
คือเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ ส่งข้อความถึงผบ.ตร.ครับ
มื้อนี้ประมาณ45 บาทเท่าเราออกไปซื้อข้าวกล่องนะฮะ แต่เราได้กินเยอะกว่านะ ข้าวกล่องได้นิดเดียวไข่
เสี่ยโป้เองพยายามสื่อสารกับผู้สื่อข่าวนะว่าคือเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ถ้าไข่ดาวด้วย 50-60นะฮะ หมูก็ได้นิดเดียวนะฮะอันนี้หมูได้เยอะ
คือตัวเองถูกข่มขู่ด้วย
แล้วพริกหมูเอาทางกระเทียมนะแต่มันจะไหม้นะฮะ
แล้วก็เล่าว่าเนี่ยเอาคดีเก่ามาเล่นงานผมขณะที่ให้เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่กองปราบ
หมูใกล้สุกแล้วนะครับ
เอาตัวเสียโป้ไปต่อไปขออำนาจศาลฝากขังก็พูดประโยคเดิมเลยเอาคดีเก่ามาเล่นงานผม
หมูใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่
บอกแบบนี้ต้องการที่จะบอกให้กับสื่อมวลชนด้วยแต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปวันนี้ท่านผบ.ตร.บอกแล้วนะคะว่าคดีของนายเสี่ยโป้เนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานร่วม
ปอกกระเทียมนี้อีกอันพอดีเลย นะฮะ
4-5 เดือนมั่นใจเหลือเกินสำหรับการออกหมายจับแล้วก็ไม่ได้มีแค่เสี่ยโป้คนเดียวก็อีก 30 หมายจับด้วยเดี๋ยวมีรายละเอียดติดตามไปเรื่อยนะคะ
เดี๋ยวไหนแฟนผมทำอาหารอร่อยอร่อยอร่อยให้ดูผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะฮะถ่ายวิธีทำเขาทำอาหารเก่งฮะ
พูดไปพูด
อยู่บ้านเขาก็ขายก๋วยจั๊บขายอะไรด้วยที่บ้านเขา
โทรศัพท์มือถือขึ้นมาโชว์รูปเลยนะว่าบุคคลที่อ้างถึงเนี่ย
เขาเป็นคนทำอาหารเป็นทุกอย่างฮะอาหารอีสานอาหารอะไรผมชอบให้เขาทำกินฮะอร่อยมากเจียวฮ้อนเงี้ยอะไรเงี้ย
หน้าตาเป็นยังไงแล้วรูปนั้นเนี่ย
นี้จะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามการขยายผลของตำรวจด้วยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสลับพามาดูกรณีของคุณยิ่งยงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกันบ้างวันนี้ศาลมีคำตัดสินนะคะโทษทั้งจำแล้วก็ปรับด้วยฐานที่ไปโฆษณาถั่งเช่าแต่ว่าเจ้าตัวรับสารภาพค่ะศาลท่านก็ลดโทษให้รวมถึงให้รอลงอาญาด้วยซึ่งศาลพิพากษายื่นลักยอบตัวนาน2
ใครรู้จักเจียวฮ้อนบ้าง อร่อยฮะลาบเลือดก็ทำได้หมด มาเลย โอเคหมูเราสุกแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูหมูก่อน หมูมันจะ ออก
ปีปรับเป็นเงิน 50,000 บาท
กรอบๆสุกๆเงี้ยเราก็ปิดไฟเลยช่วงข้าว
หลังจากที่มีการยื่นฟ้อง
ช่วงเราคลุกข้าวแล้วมันยังไม่เสร็จ
โฆษณาคุณประโยชน์สรรพคุณอาหารเสริมสารสกัดถั่ง
ปึ๊บ เราก็พักเข้าไว้ในกระทะนะครับ
เหมนยู
พักเข้าไว้ในกระทะนะฮะ
แล้วก็โฆษณาประมาณว่าผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกแล้วก็หัวเข่าเนี่ย
โอเค เราก็ มาตัดกระเทียมต่อนะฮะตัดกระเทียมใส่ข้าว
ถ้าเกิดว่าทานถั่งเช่าเข้าไปจะลุกขึ้นเดินได้ตามปกติหายปวดเลยแล้วก็จะไม่มีอาการปวด
นี่
อาการปวดต่อจากนี้อีกเลย
ตัดใส่ข้าวเลยนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยการโฆษณาที่ว่านี้ถือว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์การค้าแล้วก็ไม่ผ่านการตรวจพิจารณา
กินง่ายๆฮะ
รวมถึงไม่ได้รับอนุญาตจากทางอย.ด้วยนะคะ
กินข้าวใส่ถ้วย
นั่นเท่ากับว่ามีความผิดต้องลงโทษตามพรบอาหารค่ะ
นะครับ ย่างสิเดี๋ยวมะนาวขาดผมขาดมะนาวไม่ได้ด้วยนะฮะ
ซึ่งจำเลยคือคุณยิ่งยงเนี่ยก็ให้การรับสารภาพขณะที่ศาลก็มีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 91 ค่ะเรื่องการโฆษณาคุณประโยชน์อาหารอันเป็นเท็จจำคุก2กระทงค่ะกระทงละ1
มะนาวนะฮะ
ปี
เราไม่ต้องทำน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะเราใส่ข้าวเลยคลุกไป
10,000 ปรับ2 กระทงกระทงละ 2,000 บาท เป็นจำคุก 2 ปี ปรับเป็นเงินจำนวนทั้งหมด 40,000 บาท ขออภัยนะคะ
นี่ฮะ
ปรับเนี่ยกระทงละ 20,000 บาท รวมแล้ว 40,000 บาท แล้วก็มีฐานร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์อาหารโดยที่ไม่รับอนุญาตด้วย
โอเค
รวมแล้วก็คือจำคุก 2 ปี ปรับไป 50,000 บาท
บีบใส่ข้าวเลยนะฮะ
ล่าสุดเองก็มีความเคลื่อนไหวจากคุณยิ่งยงด้วยค่ะ
เหมือนข้าวผัดอ่ะ
โพสต์ข้อความชี้แจงนะคะ
นี่
ข้อความบอกว่าได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนแล้ว
ประมาณหนึ่งซีกนะฮะ
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ข้อเท็จจริงแล้ว
โอเคมะนาวที่เหลือเราก็ไว้ในตู้เย็นนะฮะไว้ใช้ในเมนูครั้งต่อไปนะครับ
แล้วก็บอกว่าได้ชี้แจงรายละเอียดให้กับพนักงานสอบสวนทราบแล้วทั้งหมด เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์แต่อย่างใดด้วยค่ะ
นี่
คือคุณยิ่งยงเนี่ยพยายามจะอธิบายว่ามันต้องแยกเป็นสองส่วนคือส่วนว่าตัวผลิตภัณฑ์มีปัญหากับ
โอเค
ค่ะ
ส่วนโฆษณามีปัญหาแกก็ยืนยันว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาใดๆแต่ที่โดนเนี่ยคือเรื่องของการโฆษณามันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตจากอย.
ปึ๊บ แล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ กระเทียมข้าวนะฮะ
เพราะว่าข้อความที่บอกว่าจากที่ปวดกินแล้วหายปวดเดินได้เลยเนี่ย
กระเทียมข้าว
ค่ะ
เราก็คลุกเลยนี่เห็นไหมฮะ
มันไปเข้าถูกตัดสินว่ามันไปเข้าลักษณะทำให้คนคิดว่าผลิตภัณฑ์สิ่งนี้เป็นยารักษาโรค
คลุกเลย ง่ายๆครับพริกผง น้ำปลาซีอิ๊วขาว
ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยานะครับมันก็จะมีข้อบังคับอยู่ตรงนี้
กระเทียมมะนาวนะฮะ
ค่ะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะ
นี่ง่ายๆ
เราต้องติดตามกันจริงๆทุกวันว่ามันเป็นอย่างไรบ้างมันยังคงตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 700-800 อย่างนี้ทุกๆวันเลย
ไม่ต้องเปลืองวัตถุดิบด้วยไม่ต้องออกไปไหนด้วยอร่อยกว่า กะเพราอร่อยอะไร
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อวานนี้ตัวเลขอยู่ที่ 800 ต้นๆ
ข้างนอกอีกนะฮะ สำหรับคนทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะฮะ
ต้อง
ที่วันก่อนเนี่ยอยู่ที่7ก่อนหน้านั้น 2-3 วันก่อนที่ 700 ปลายๆนะแต่จะเห็นว่ามันไม่ถึงขนาด800
นี่ ดูน่ากินไหม
ปลายที่จะไป 900 อะไรอย่างนั้นละสถานการณ์เหมือนจะทรงๆเหมือนจะดีขึ้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันว่าตัวเลขของวันนี้เนี่ยทางศบครายงานออกมาจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวนะนี่เห็นไหม ข้าวก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค ส่วนหมู นะฮะ เราจะ
ใช่ค่ะแล้วจุดที่ต้อง
นะฮะ
ตักราดเข้าไปในถ้วยเลยนะฮะ
โฟกัสก็คือที่ตัวเมืองสมุทรสาครเพราะว่า
ใช่
ตักราดไปในถ้วยเลย
ตอนนี้เองยังมีการตรวจเชิงรุกกันอยู่นะคะวันนี้เองคุณหมอทวีสินบอกแล้วว่าภายในสัปดาห์นี้หรือ2สัปดาห์
นี่ฮะ
ครับ
ตัวเลขก็จะประมาณ 700-800 แบบนี้แต่วันนี้โชคดีนะคะตัวเลขลดลงมา500
นี่ แล้วตัก
กว่า
น้ำมันออกหน่อย
คุณหมอบอกว่าการตรวจเชิงรุกเนี่ยทำไปได้เพิ่มมากขึ้นดีมากขึ้นด้วยรวมถึงโรงพยาบาลสนามเองก็เพียง
ครับ
นี่
พอแล้วก็รองรับด้วยนะคะส่วนวันนี้สถานการณ์ภาพรวมในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรติดตามเพิ่มเติมจากการรายงานของทางสบคเลยค่ะ
ตักเข้าไปราดข้าวเลย อร่อยครับ
นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมีหลายประเด็นที่ต้องพูดคุยกันเนื่องจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราได้
สี จะเป็นสีเดียวข้าวเลยนะฮะหมูเพราะเหลืองๆทอง โอเค
มีการรายงานผู้ติดเชื้อหลายๆท่านก็ตั้งคำถามค่ะว่าเราควรจะนำรายที่ติดเชื้อต่อหน้ามาเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเราจะได้มีการป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้องเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีการวิเคราะห์ในหลายๆส่วนให้ฟังกันด้วยค่ะ
นะครับง่ายๆประหยัดด้วย หมูหมดแล้วก็ไปซื้อตอนเย็นนะฮะ
เราไปเริ่มกันที่รายงานผู้ติดเชื้อ
ซื้อแล้วมาแช่ช่องฟรีซไว้นะฮะ
ทั้งโลกกันนิดหนึ่งนะคะตัวเลข
นี่
105 ล้าน
ที่เราทำไว้นะฮะเราจะกินแค่จานเดียว
กว่าๆนะคะซึ่งประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ 115 นะคะในส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขของโลกคงจะน่าสนใจน่าจับตามองกันเป็นพิเศษนะคะถ้าหลายท่านติดตามสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะวันนี้
เราไม่ต้องเปลือง นะฮะ มันจะน่ากินนี่ พอได้หมูแล้วก็ไว้ข้างข้าวไข่ เราก็ตักเลยนะฮะ
รายใหม่ที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ
นะฮะไข่ ใส่เข้าไปเลย
109,780
ปึ๊บเรียบร้อย
ถ้าทุกท่านติดตามเรื่อยมาจะเห็นเลยนะคะว่าตัวเลข 100,000 นี่ถือว่าลดลงอย่างมากแล้วนะคะ
โอเค
เช่นเดียวกับหลายๆประเทศนะคะ ซึ่งหลายฝ่ายก็พยายามที่จะทำความเข้าใจว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การฉีดวัคซีนโลกหรือเปล่านะคะ
ได้ครับ เมนูสำหรับคนทำกับข้าวไม่เป็นนะฮะพ่อบ้านอย่างผม
ซึ่งในวันที่ 30 มกราคม
นะฮะ
ตลอดจนสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ด้วยเนี่ยนะคะ
นี่
มีรายงานการฉีดวัคซีนทั่วโลกไปแล้วเกิน 90 ล้านโดสแล้วนะคะ
น่ากินไหมครับ น่ากินไหมเอ่ย
ในจำนวนคนทั่วโลกเนี่ยก็คือ 45 ล้านคนที่เริ่มได้รับการฉีดวัคซีน
ได้แล้ว ข้าวคลุกพริก น้ำปลาฮะหมูทอดไข่ดาว
ในประเทศที่ได้ฉีดกันเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาจีน
เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดู
อังกฤษ อิสราเอลนี่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นการฉีดในประชากรที่ค่อนข้างเป็นเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียว
ไม่ถ่ายรูปนะฮะ โอเคได้แล้ว นี่
มีสิ่งที่เราต้องติดตามกันก็คือว่ามีการคาดการณ์ว่าการฉีดวัคซีนทั่วโลกนะคะจะช่วยให้การติดเชื้อเนี่ยลดลง
แล้วก็ช้อน นี่ ปึ๊บ
อาจจะลดความรุนแรงของโรค
เห็นไหมฮะ
รวมไปถึงลดการแพร่
เรียบร้อยแล้วหนึ่งมื้อ
เรายังคงต้องติดตามเรื่องความปลอดภัยและก็ประสิทธิภาพของวัคซีนนะคะ
วันนี้ก็ รอดตายแล้ว นะฮะ วันไหนผมมี
แต่ว่าการติดตามตัวเลขโรคของ
คลิปทำอาหารแบบ ง่ายๆกินง่ายๆสำหรับคนทำอาหารไม่เป็นนะฮะอยู่คอนโดอยู่หอนะนักศึกษา
นี้ถือ ถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ในส่วนของรายงานผู้ติดเชื้อในเอเชียนะคะ
คนทำงานในเมืองนะฮะ แล้วผมจะแนะนำว่าซื้ออะไรนะฮะ
ประเทศที่เราต้องจับตากันเป็นพิเศษก็คือเมียนมานะคะเพราะว่าในขณะ
ไม่ต้องกลัวว่าขี้เกียจออกไปไหนต้องออกไปซื้อข้าวซื้ออะไรให้มันยุ่งยากก็โควิดด้วยครับอันนี้แบบนี้ประหยัดด้วยนะฮะ
โควิด ออกไปจากในประเทศด้วย ขณะที่ตัวเลขก็ยังสูงอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
น่ากินด้วยเห็นไหมฮะ
วันนี้ก็ 177 รายใหม่นะคะ
นี่
และเวียดนามซึ่งเพิ่งพบรายงานการระบาด
โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายครับผมขอกินข้าวก่อนนะฮะกินข้าวก่อนเดี๋ยว
ในระลอกใหม่นะคะวันนี้ก็มี 41 คนค่ะ
วันหลังก็เจอกัน EP หน้านะฮะ
มาเลเซียเองตัวเลขก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะ
จะทำอะไรให้กินง่ายๆหรือว่าผมจะพาไปเที่ยวไหน
วันนี้ 4,571 ค่ะ
พาไปช้อปปิ้งอะไรแบบถูกๆนะฮะ
มาดูในประเทศเรานะคะ มีรายงานผู้ติดเชื้อวันนี้ค่ะ
คือผมจะทำช่อง YouTube ทำแบบง่ายๆชีวิตสบายๆนะฮะฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะฮะ FF วุฒิไกร Signature นะครับ
586 รายใหม่ ซึ่งเป็นผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ 13 ราย
อยากทำอะไรทำได้หมดนะฮะไม่ยึดติดนะครับ
เป็นผู้ที่ค้นพบได้จากระบบบริการนะคะ
ทำไป เรื่อยๆนะฮะ
47 ราย
ส่วน Facebook นะก็
การคัดกรองเชิงรุกในชุมชนอีก
FF F วันสิ้นโลก Signature นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
527 รายวันนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ
EP ต่อไปไม่
สำหรับตัวเลขรวมที่หายป่วยแล้วในสไลด์ถัดไปนะคะ
ว่าจะทำอะไรติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ช่องนี้ได้เลย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปกินข้าวกัน
11,291 ราย